ในห้องแอบมีกลิ่นนะคะ เหมือนนี่ลงได้ไหมว่ายว่ายน้ำสิบกวัก มึงเชื่อกูดิว่านักกีฬาทีมชาติก็ซ้อมงี้มาก่อน
เออไม่เชื่อ
ใจยากมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ดิ นี่มันจังหวะที่เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปอย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวเขารู้ว่าเรากำลังจะกลับอารมณ์แปรปรวนด้วยนะฮะ แล้วก็อ่ะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
อย่างนี้เป็นต้น
บอกอยู่ข้างหน้า แล้วก็เดินผ่านตรงโซนอ่าต้นจามจุรีต้นใหญ่
นี่ได้คีย์การ์ดมาแล้ว อันนี้คือเราจอง <laughs> ต่อจากทริปคุณพ่อคุณแม่จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือจองมาตอนกลางคืนเลยนะ แล้วก็มาต่ออีกหนึ่งคืน แบบ ปัจจุบันทันด่วน อันนี้กำลังเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะเดินไปที่ห้องเนาะ ส่วนกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาอีก <laughs> ลมแรงก่อนดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องพักเราอยู่โซน A เนาะ ก็จะเป็นตึกที่ เข้ามาตรงเช็คอินแล้วเห็นเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในโซนวิลล่าอะไรเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อวานเราพักวิลล่าไปแล้ว วันนี้เราก็เลย อยากลองพักแบบธรรมดาบ้าง อยากมาลอง surf surf ในโรงแรมในเครือ Thestandard ดูนะคะ เออเข้ามาในภายในห้องเนี่ย โทนสีหลักของห้องนี่ก็คือจะเป็นสีเหลืองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ สีโปรดเลย แต่ว่า ในห้องแอบมีกลิ่นนะคะ เหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นกลิ่นแบบฝุ่นๆสร้างใหม่หรือว่าจะเป็นกลิ่นอับไม่แน่ใจเนาะ แต่ไม่ค่อยสบายจมูกเท่าไหร่ แล้วเราคอมเมนต์ตามจริง หน้าก็เป็นระเบียงเป็นวิวสวน แต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จตรงเนี้ย กะว่าจะไปว่ายน้ำ แต่เมื่อกี้คือฝนตกปล่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนหย่อนใจสักครู่เนาะ แล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ รอบๆโรงแรมกัน ดูว่า อีกหนึ่งวัน อ่ะ อีกหนึ่งคืนของเราเนี่ยวันเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลย ความสระว่ายน้ำเขาเป็น แปลกๆ อ๋อ แต่แว่นนี่คือแว่นตากันน้ำนะคะ แว่นตาว่ายน้ำ อ่ะ คลิปคูปะล่ะ
โอ้
จากกะโว
ฝนลงมาแล้วนะฮะ ก็เปียกทั้ง
ดูดิเปียกหมดเลย
ในน้ำแล้วก็บนน้ำ
กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นดี ท่ามกลางสายฝนโรแมนติกมากที่เรา เราก็เล่นต่อไปไม่ท้อ
จริงๆแล้วก็แปลกเหมือนกันนะที่วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาแล้วก็มีคนมา เยอะเหมือนกันนะ เต็มเลยนะฮะ
มันติดเม็ดฝนน่ะติดเม็ดฝนน่ะ
ขนาดฝนตกแล้วก็ ขนาดฝนตกแล้วก็ยังมีคนเล่นกันอยู่เลยไปดีกว่าหาอะไรกินดีกว่า
มาถ่ายรูปให้ฉันหน่อยเด็ก
ไม่ถ่ายแล้ว
พูดถึงเรากินข้าวกลางวันยังยังไม่ได้กินนะ
กินแล้ว
เรากินตอนไหนเรากินข้าวเช้าแล้วก็ออกมาคาเฟ่
อืม
แล้วยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะถึงว่าทำไมหิว ว่ายน้ำสักสิบรอบก่อนไหม
เสาผานเหรอ ไปดิ งั้นเดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อนสักสิบรอบ รอบไหนเนี่ยมึงห้ามว่ายตรงเนี้ย
ครบแล้ว ว่ายน้ำสิบสิบจังหวัด
มึงว่ายแขนสิบรอบแค่เนี้ย แล้วก็บอกว่ายน้ำสิบรอบ
ว่ายน้ำว่ายว่ายน้ำสิบกวัก มึงเชื่อกูดิว่านักกีฬาทีมชาติก็ซ้อมงี้มาก่อน
เออ เออไม่เชื่อ ไม่มีเหตุผลที่กูต้องเชื่อ
ผู้รู้กูผู้รู้
รู้คนเดียว
เนี่ยฝึกตีขาอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้เราแวบออกมาหาอะไรทานนะคะ ก็คือที่ร้าน รอรื้ออ่าลอง search แถวแถวที่พักดูแล้วเป็นร้านหมูจุ่ม อยากลองมากินร้านอาหารในพื้นที่ดูบ้าง ไม่ใช่แบบว่าร้านแบบริมทะเลหรืออะไรแบบเนี้ย เออ ก็เลยลองมาถึงบรรยากาศน่าทานมากจริงๆมันอยู่แบบถนนในซอยอย่างเงี้ยค่ะ แต่วาง วางมีโต๊ะสองข้างทางก็คือมีโต๊ะข้างในร้านกับโต๊ะฝั่งนี้ แล้วก็มีข้างในซอย ตรงนั้นเองนี่เรานั่งตรงป้ายเลยก็เลยบังเนาะ จิ้มจุ่มที่นี่ผักไม่อั้นด้วย เออ นี่ชอบกินผักมากเลย เดี๋ยวเดินไปตัก หอมมากน่าทาน อ่า ดูก่อน อันนี้คือจุ่ม อันนี้คือจุ่มรวมนะคะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ถ้าหมูอย่างเดียวก็คือร้อยเก้าบาท ทะเลก็คือร้อยเก้าบาทเหมือนกัน อืม ก็ปริมาณกำลังดีเนาะ แต่ว่าน้ำซุปหอมหอม
น้ำจิ้ม ดูแล้วน่าจะอร่อย
อืม เมียเลือกร้านดีอีกแล้ว
ยังไม่ได้ลองชิมนะ แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าพริก
อันนี้ก็
พริกสแนป
เป็นผักนะ ค่ะ เราไปเอามา อุ๊ย ผักเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็มีเอ็นข้อไก่นะคะ แต่เมื่อแต่เขาย่างไส้ย่างตรงนั้นนะคือแบบน่ากินมากอะ ยำไข่เยี่ยวม้า จัดจ้าน อันนี้เห็นเขาเขียนมามีสปาเกตตี้ก็เลยลองซะหน่อย นี่ยำไข่เยี่ยวม้า
เป็นไง นัดลองชิมมั้ง
อืม ดีดีดี
คนไม่ค่อยกินเผ็ดนะครับ กินเผ็ดไม่ค่อยได้เอางี้ดีกว่าที่ลองแบบ อยากได้แบบรส original ของเขาเลย รสยำดีนะ เครื่องมาดีนะครับ ก็หลากหลายเมนูดีฮะ แต่ว่าตัวเลือกเมนูมันไม่ได้เยอะนะ
ไทย
มีแค่หน้าเดียวแหละนะครับ
ก็เยอะนะ เอาจริงๆ
มีแค่หน้าเดียวนะ
อืม คือมันไม่
ไม่เยอะ
มันไม่ต้องเลือกเยอะอะไรมากมายอ่ะ
ก็คือเมนูไม่เยอะถูกไหม แต่มีหลากหลายประเภท ก็คือคิดดูแล้วกันนะมีจุ่มแล้วมีสปาเกตตี้ได้อะนี่นะครับ ข้อไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ หน้าตาแบบน่ากินมากนะครับ อืม กรอบนอก กรุบในครับทุกคน เรียกว่าเป็น ข้อไก่ทอดในอุดมคติเลยนะครับ ตอนนี้เมนูอีกเมนูหนึ่งที่สั่งไว้มาแล้วฮะ หมูเด้งนะครับ เป็นต้มแซ่บหมูเด้งเนาะ
ต้มแซ่บหมูเด้ง โอ้โห
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ หมูเด้งจริงนะครับ หมูเด้ง หมูเด้งนุ่มนะฮะ แล้วก็ เนื้อ เนื้อ เนื้อหมูอร่อยเลย ต้มแซ่บจะออกเป็นรสกลางๆนะครับ ไม่จัดนะครับ สปาเกตตี้ผัดแห้งใช่ไหมครับ ทะเล
ผัดพริกแห้ง
อืม ลองดูเป็นไง
อร่อย
อือหือ ก็ดี เลือกถูก
จะมีสักกี่มื้อวะที่ฉันเลือกผิด
ก็ ก็ ก็เยอะอยู่ ส่วนใหญ่จะไม่ได้เลือกผิดที่ไม่อร่อย จะเลือกผิดที่ว่าไปแล้วร้านมันปิดนะฮะ ปั๊บ
อื้อหือไส้ย่างมาแล้วครับ
นี่ว่าเป็นเมนูที่แบบเป็นทีเด็ดเลยนะ ของที่นี่นะฮะ
ไม่ไม่ใครบอก
เพราะว่า เพราะว่าใน ในคอมเมนต์บอก
อ๋อ
เขารีวิวไง เป็นเมนูเดียว
เหนียวกรุบโอเคตอนนี้เราได้ของครบหมดแล้ว เดี๋ยวขอไปซัดให้เต็มที่ก่อน
เมื่อกี้ก็ซัดแล้วนะ
จะต่อไง
เมื่อกี้กินเพลินจนลืมเลยว่ามีไส้ย่างด้วยนะครับ จนมันมาเนี่ยนะ
ลืมจริง Morning ค่ะทุกคน หลับลืมข้าวเช้าไปเลย ก็จะสิบโมงละ ข้าวเช้าน่าจะถึงสิบครึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดหกโมงครึ่งถึงสิบครึ่งมั้ง
โรงแรมใหญ่นะฮะ
มีคนบอกว่า เอ่อ ทางเดินไปหน้าหาดของโรงแรมเนี้ยค่ะ ค่อนข้างไกล เธอว่าไกลไหม
ไกลฮะ
เหรอ
ยาวมาก นี่คือจะเดินมากินข้าวทีนึง ถ้าอยู่อาคารหนึ่งมาถึงนี่ก็คือจบเลย ยาวมากเลยฮะ หิวมากเลย นะครับ
ตอนที่เราเปิดกล้องนี่คือประมาณเกือบครึ่งทางละ
เออ
ที่นี่เราอาหารเช้าเช้ามากนะความรู้สึก บางที่จะเจ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ย ที่นี่หกโมงครึ่งถือว่าเช้ามากๆ สำหรับการทานมื้อเช้าวันนี้ของเรานะคะ สิ้นสุดลงแล้ว เร็วปะตัดภาพมาก็คือ สิ้นสุดลงแล้วเลย
อิ่มแล้ว
อืม อิ่มแล้วอ่ะ มีข้าวผัดกิมจิ เอ่อ มีซั่ว แล้วก็หมูผัดพริก แล้วก็ไข่ดาว เอ่อ พวกของหวาน ลายของหวานเขาคือ น่าทานมาก อยากจะบอก เหมือนเขาจะเด่นเรื่องของหวานยังไงก็ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้นัดสั่ง
ชิมไง
อืม
นี่คืออะไร
มอคค่าดีปะ
เหมือนต้องเติมน้ำตาลไหม ของโปรดเลยก็คืออันนี้
เฮ้ย
เอานี้ด้วย
อยู่ใน
อุ้ย ทวิตหนึ่ง ฉันรู้ว่าเธออยากกินอันนี้ Red Velvet
ใช่เรดเวลเวท
อันนั้นอะไรนะ
อันนั้นก็ช็อกโกแลต
เอาไหม เหลืออันเดียว อันนี้ เมื่อกี้กินขนมปังทวิตไปแล้ว อร่อยมาก คิดว่าต้องซ้ำ อันนี้บลูเบอรี่นะคะ
เหมือนไม่มีไส้ข้างในอะเฮ้ยมีเว้ยมีเว้ย
เฮ้ย ข้างในไม่ใช่ไส้บลูเบอรี่ เป็นครีมชีส
อ้าว
อืม ขนมปังดีอ่ะ ดีกว่าที่อื่นยอมรับ ราดบลูเบอรี่ให้หน่อย
อร่อยมากเลยนี่ครับเจ้าบีมบอกว่าอร่อยนะมัฟฟินช็อกโกแลตเล็กๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น Danish อะไรสักอย่างนึงบลูเบอร์รี่กับครีมนี่เป็นเหมือนแบบครัวซองช็อกโกแลตนะครับมีช็อกโกแลตอยู่ด้านในลองชิมดูอะจิ้มเข้าไปอันนี้เป็นเค้กของโปรดนะครับ Red Velvet ไปทุกที่ต้องลองชิมดูซิว่าจะเป็นไงแต่ว่าสู้ขนมปังไม่ได้ว่ะเค้กเฉยๆ
อ่ะ
อ่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปนะครับเนาะก็
อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราเอาไปตัดต่ออ่ะเออเรายังไม่มีช็อตนี้เลยไง
อ๋อ
เอออย่าเพิ่งเอาไปลงนะตรงเนี้ยเอาไปลงว่าเรากำลังเดินไปถ่ายรูปนะอ่ะทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินไปถ่ายรูปนะครับ
ใช่ที่หน้าหาดนะคะ
อืม
เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้
ใช่ ใช่ ครับ
<sighs> ในวันที่ผู้หญิงเป็นประจำเดือนนะคะทุกคน
ก็จะ
Energy ในการอยากถ่ายรูปมันลดลงไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สถิติรูปทริปนี้นะคะสำหรับโรงแรมนี้คือน้อยมาก ปกติอย่างน้อยก็ต้องเหยียบเหยียบสามร้อย
อืม
วันนี้รวมๆทริปนี้แล้วไม่ถึงร้อย
ใช่
ถึงห้าสิบหรือเปล่าดีกว่า
เพราะงั้นคุณผู้ชายนะครับ ที่มากับคุณแฟนที่เป็นอยู่ในช่วงประจำเดือนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผู้หญิงเป็นประจำเดือนนั้นนะครับ ก็จะมี อ่า น้ำหนักตัวเขาก็จะขึ้นนะครับ เป็นปกติเนาะ แล้วก็จะอารมณ์แปรปรวนด้วยนะฮะ แล้วก็ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
อย่างนี้เป็นต้น <laughs>
แล้วก็ ขาดความมั่นใจยิ่งกับอารมณ์แปรปรวนด้วยนี่ก็คือนะ ต้องเข้าใจเขาเป็นอย่างดี
พูดตอนนี้เหมือนเข้าใจนะ แต่เวลาแบบชีวิตไม่เคยเข้าใจอะไรเลย
ใช่แต่เวลาสถานการณ์จริงก็ จัดการได้ยาก
เป็นอะไรเนี่ย
นะครับ
สิบสามปีที่ผ่านมาไม่เคยเรียนรู้เลย ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นทุกเดือน
นะครับ ก็เรียนรู้จากผมเอามากันแล้วกันนะทุกคนเขาบอกว่าเขาจะมาถ่ายรูปเฉยๆ แต่ว่าเดินเข้าไปสั่งก่อนเลยนะ ไม่มาถ่ายรูปเฉยๆ
ชิมดู รสชาติเบอร์รี่เข้มข้นดี ชื่นใจดีเหมือนกัน ที่นี่มีไอศกรีมสำหรับน้องหมาด้วย เพราะว่าโรงแรม The Standard เนี่ยเป็น Pet Friendly ด้วยนะคะ สามารถนำสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของท่านมาได้ด้วย ในส่วนคาเฟ่ก็เลยมีอาหารสำหรับน้องหมาน้องแมวด้วย
แต่ว่า เฮ้ย จริงเหรอ
อืม มีไอติมสำหรับน้องหมา เกือบจะไปสั่งแล้ว กำลังยืนอ่านบอกว่าอันนี้เป็นไอศกรีมสำหรับน้องหมา เอ้า
แต่จริงๆไอติมคนมันก็กินได้วะ
อดเลย อืม
มา
อืม ก็ได้แหละ แต่มันก็คือเป็น service พิเศษไง ทำให้รู้สึกแบบว่า friendly กับสัตว์ไปด้วยอย่างเงี้ย มีเฉพาะคุณนะ เฉพาะสัตว์เลี้ยงของคุณอะไรเงี้ย
อืม แต่เราก็สามารถกินไอติมของหมาได้
อืม แล้วก็จะมีพวกเค้กนะคะ เค้กหน้าตาก็น่าทานมาก
ก็คงไม่แวะคาเฟ่แล้วมั้ง หรือว่าแวะ ก็ไม่รู้เนาะ อันแพนนะครับ
งานแผนค่ะ เดี๋ยวลอง search ดูก่อน
แล้วแต่อารมณ์ในระหว่างทาง
ทางผ่านมีอะไรหรือเปล่า
ขับไปถ้าเกิดรู้สึกอยากจะแวะก็ค่อยหาแล้วกัน
งั้น
โอเค
ปิดตรงนี้เลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราไปคาเฟ่ไหนก็คือจะ insert ให้แล้วกันเนาะ <laughs> ดีไหม
ดี
อ่ะ โอเค สำหรับ anywhere everywhere ผมกับแฟนนะคะ ทริปสั้นๆ สองวันหนึ่งคืนที่หัวหิน นอนพักที่ The Standard นะคะ ก็จบเท่านี้สำหรับการรีวิวบรรยากาศเล็กๆสั้นๆ แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร ฉุกเฉินทริป ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมา
ใช่ครับ
เสื้อผ้าก็ไม่ได้เตรียม พูดได้เหรอ
โอเค
เสื้อผ้าไม่ได้เตรียม ตะกร้าผ้าอยู่หลังรถ
ก็ไปเจอกันคลิปหน้า
ใช่ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกัน
เออ เนาะ ตอนแรก
ถ้า
ตอนแรก ตอนที่ไปขอขอบอกว่าทริปหน้าเป็น阿拉斯ก้า
แต่อันนี้มาแทรกเข้ามาก่อน
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ไม่รู้ไงเออยังไม่รู้ไง
ยังมีอีกเหรอ
เราอาจจะมีแบบว่า เออ ทริปหน้าเราไปนี่ดีกว่า พาอัครเดชไปเที่ยวดีกว่า เออ
อัครเดชเป็นใคร
เขาเป็นใคร รอชม <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย